อุ๊บ ว้าว ตึ๊บ ว้าว โอ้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 ชูขาชูขาชูขาเอ้า แน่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 แอะแอะแอะเล็บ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 ทำไมทำไมทำไม ทำไมอ่ะเราพวกกันไม่ใช่โย ไปโมโหอะไรมาไปหงุดหงิดอะไรมาฮะ แล้วพวกกันไม่ใช่หรอโอ้ยดูเขาทำตาโอ้ยดูเขาทำตางอนนะโดนแม่ตีงอนนะ งอนนะงอนนะก็ดื้อก็ดื้อก็ดื้อ ก็ดื้อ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 ก็หนูดื้อ ก็หนูดื้อก็หนูดื้อเข้าใจไหมก็หนูดื้อก็หนูดื้อเงียว โอ้ย <laughs> ป้าแดม อะผมคือณเดชน์ไม่ใช่โกจนะฮะเพราะผมไม่ใส่ถุงเท้าหนึ่งข้างเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยโอ้ เชแนมส่วนผมคือหัวโจกครับตัวใหญ่สุดพี่เลี้ยงคือผมคือแพนด้าครับเอล เอลเอลตุ้มจุงจุง <laughs>